สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาเจอกับบ่าวสกลที่เก่าครับ มื้อนี้ บ่าวสกลสิพาไปเบิ่ง งาน อยู่สวนครับมื้อนี้กลับมาพักครับ กลับมาพักแล้วตอนนี้บ่าวสกลกำลังสิไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องกลับมาพัก2 ชั่วโมงครับ กะทีมงานเพิ่นได้ออกไปแล้วมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง การปลูกกะหล่ำครับกะหล่ำหัวเฮานี่ละกะหล่ำปีเฮานี่ละ ตอนนี้ทีมงานเพิ่นออกไปแล้วไป เดี๋ยวบ่าวสกลสิพาไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวบ่าวสกลสิแพนกล้องไปเนาะครับผม สิเว้าไปนำครับ ครับ ไป ครับ ไป มื้อนี้ก็สิ พาไปเบิ่งทีมงานครับผมทีมงาน ว่ามีไผแน่เนาะที่อยู่แคมป์ บ่าวสกลเนาะครับ หลายๆคนก็จะฮู้แล้วเนาะว่ามีไผเนาะ ครับผมแต่บางคนก็ยังบ่รู้เนาะ ครับตอนนี้บ่าวสกลก็ขี่จักรยานเนาะครับ ขี่จักรยาน ครับสำหรับ ผมขี่จักรยานเนาะถ่าย คลิปไปนำกะ ผมกะใส่ความระมัดระวังอยู่เนาะครับพี่น้องครับผม กะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผมว่า ทั้งขี่จักรยานทั้งถ่ายคลิปไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนาะครับผม กะผมกะ ระมัดระวัง อยู่ครับผมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับผม กะ นี่นะครับตอนนี้กะ อยู่ในหมู่บ้านครับ อยู่หมู่บ้านใน สำหรับว่างผมอยู่กะ อยู่ ภาคเหนือตอนล่างของประเทศอิสราเอลครับผม บางคนก็สิเอิ้นภาคกลางตอนบนเนาะครับผม ประมาณนี้เนาะ ครับ กะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ปลูกกัน จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันหลายเนาะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานไปแล้วตอนนี้ พอดีผม ค่าแต่งตัวโยออกบ้านซ่ากับหมู่พี่น้อง ครับ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ จะพาไปเบิ่ง อยู่อิสราเอลตอนนี้ก็ เมื่อนี้วันที่13เนาะครับ13 ตุลานะครับผม2563มื้ออื่นเป็นมื้อวันที่14เนาะมื้อวันที่14นี่ ได้ยินว่าน่าจะเลิก ล็อกดาวน์ครับผม น่าจะ เปิดธรรมดาแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ โควิดกะลดลงครับลดลงมาครับกะได้ยินว่าวันที่14เนาะจะยกเลิกล็อกดาวน์ครับผม ล็อกดาวน์ กะขี่ไปให้เบิ่งบรรยากาศไปนั่นนะครับ ครับเบิ่ง บรรยากาศอยู่ ว่างบ่าวสกลเฮ็ดงานเนาะครับ กะหมู่บ้านเพิ่นกะ สะอาดสะอ้านดีครับเป็นระเบียบดี ครับผม ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงงานไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นของหมู่บ้านเนาะเป็นไฟทางไฟอย่างเนาะ ครับผม มาถึงแล้วครับนี่ก็ป้า มะเขือนะครับป้ามะเขือของบ่าวสกลนี่ละ นี่นะครับผม ป้ากระลำพี่น้องฮอดแล้ว นี่ครับ ถึงแล้วครับ มาแล้วพี่น้องทีมงานมาฮอดก่อนแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครับบ่ายสาม มาโรงงานกัน นี่ครับผม กระลำเดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ของเขาที่ เป็นเบี้ยแบบนี้ครับนี่ เป็นธาตุเป็นธาตุนี่ละ แล้วก็มาใหญ่พี่น้อง มาใหญ่ นี่เบ้าพี่โลก กินเครื่องดื่มชูกำลังกันทุกท่าน XL ครับคล้ายๆ M100 บ้านเฮานี่แหละ นี่แหละครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บนึงนี่ครับ เบี้ย นี่ครับปลูกให้หมดพุ่นละครับพุ่นละจนสุดพุ่นละครับ บ่าวสกลที่ตั้งกล้องไว้จะข้าวครับผม ภาพอาจจะไกลเนาะบ่าวสกลที่ตั้งไว้สิละให้เบิ่ง อากาศจะข้าวเนาะครับผมแต่สักหน่อยอยากจะย่างมาปิด ลมจะแห้งนะพี่น้อง
อันนี้กินยาเลยวะ ฮะ เจน ตั้งใหม่แล้วบ่
ตั้งใหม่ละ
ยาเลยวะนี่
ไปครับไปปลูกกันมานี่ ตาย มันตายบ่หรือมันเป็นยังไง
กินดีใช่ไหม
โอ้ยมันเสียบขักเนาะ แต่ว่ากัดกินแต่ ใบยอดมันนะ อะไร กิน ใต้กินก็ใต้กิน ได้ครับตอนรถแดง โอ้กล้องบ่ถึกเว้ย กล้องถึกอยู่นะเอาไอ้นกกระต่ายนกแดงไปดู ไปดูไปดู บอกเข้ากล้องหน่อยบ่ต้องแดกเลย
เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มัน สูบยาอีกแล้วครับ
เข้ามาทางพี่เข้ามาทางพี่ เรื่องพี่บา
กัน อยากซึมอ่ะ เยี่ยเลย
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ พ่อลงมาทางนี้ ครับ มาให้เบิ่งวิธีการปลูกแป๊บนึงพี่น้องปลูกกระหล่ำครับนี่ครับ อันนี้กับพรีเซนเตอร์ บ่าวพี่โลกครับ บ่าวพี่โลกปลูกให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยไป ครับพี่น้อง เสียบลงครับ เอาเสียบลงแล้วก็เอา ดินกบครับบ่ได้อย่างมากมายครับบ่ได้ ก้นหลุมก้นหยัง นี่ครับ เสียบจึ๊บ ครับ ผู้ยายเบี้ยก็ย้ายไป วิธีการปลูกครับ กระหล่ำ อันนี้น่าจะเป็นกระหล่ำกระหล่ำอย่างไร
ดอกครับ
กระหล่ำดอกป่ะ
ครับ
กระหล่ำดอกครับนี่ กันน้อย มาเบิ่งกัน ซุปเปอร์สตาร์กันวันนี้ครับพ่อใหญ่ชัยครับ พ่อใหญ่ชัย ปลูก พ่อใหญ่ สวัสดีพี่น้องยังไงเนี่ย ไม่ใช่สวัสดีพี่น้องจังเลยนะ โอ้ พ่อใหญ่เห็นผู้นี้เมื่อยครับ คุณนะครับเจ้าเอาอยู่ ปวดหลังปวดเอวแล้วพ่อใหญ่ไส้ครับ นี่นะครับวิธีการปลูกง่ายๆครับนี่ เอาเล็กเสียบจ้ำเอาเลย นะ โอเค เดี๋ยวเบิ่งอีกแผนกนึงครับบ้านนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน หนุ่มหน้ามนคนหน้ารอ บ่าวน้องคายครับนี่ครับอันนี้แผนก ยายเบี้ยพี่น้อง นี่ครับยายเบี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างคล่องเลยครับ ครับ นี่ยายเบี้ย ครับ นี่นะครับปลูกกระหล่ำอย่างนะดอกบ่
กะหล่ำดอกครับผม
กระหล่ำดอกครับผม โอเค ครับการยายเบี้ย ทิ้งใส่เป็นสายน้ำเนาะพี่น้องที่เป็นทิ้งมานี่เอาให้เบิ่งกันหน่อยนี่ครับมันจะเป็นสายน้ำพี่น้องมันจะมีเป็นตาน้ำมีหูน้ำนะก็ทิ้งให้มันตรงตาน้ำ ปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบ่าวสกลจะไปตั้งกล้องให้เบิ่งจะข้าวครับจะไปปลูกกับเบิ่งแล้วบัด ตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องเบิ่งจะข้าว นี่นะครับมีอยู่4พน้อยนะครับ ทีมงานใน นะครับมีอยู่4คนครับ บ่าวสกลตั้งกล้องไว้ด้วยครับบัดนี้
พอไหม
เหลืออยู่ประมาณนักกล้องนี่
เอาละเยี่ยม
ไม่เป็นไรมาตั้งกล้องละ
ทำมาตีกล่องเลย คนไหม
ไป
ผมไม่เห็นไหม
ทำไป ครับ
ปากรอบวะ บีบแล้วนะ
เดี๋ยว ค่อยไปทัดเราเนี่ยค่อยบีบไก่เราเนี่ย เดี๋ยวว่าง่ายมันอากาศจีย่างแบบว่ากัดไปทีละต้นทีละต้นแบบใจเย็นเลยนะ ทีละน้อยทีละน้อยนะจิ้มนะ
เจน ปฏิมัติอ่ะ
ย่าบ่
มะเขือ
ไปละ โอ้ยอยู่ เราเบียร์เราเนี่ยสองว่า